ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำพูลายริเวอร์ไซด์ข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ อาหารกาแฟเครื่องดื่ม มี2ชั้น แล้วก็ หลังคาเฟ่นี้ก็จะเป็นสวนน้ำแล้วก็จะมีที่พักข้างๆ ที่พักนี่ราคาเริ่มต้นที่950 บาท ก็ถือว่าถูกมากมา2คนก็ตกคนละ400กว่าบาท แล้วก็ ราคา950 บาทเนี่ยรวม เครื่องเล่นในสวนน้ำรวมอาหารเช้า ถือว่าคุ้มมากครับ แล้วก็ลูกค้าที่มาแล้วไม่ได้พักอยากจะมาเล่นสวนน้ำอย่างเดียวก็คนละ150 บาท มีคาเฟ่มีอาหาร ตรงนี้เลย ตรงติดกับสวนน้ำเลย แล้วก็มีโต๊ะสนุกเกอร์ให้ด้วย บรรยากาศดีครับ ลำพูลายริเวอร์ไซด์ก็อยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด คนที่มาจากทางจันทร์ทางเทพก็อยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือก็จะมีป้ายบอกเลยเข้ามาประมาณ3กิโลก็ไม่ถึง5นาทีก็เข้ามาบรรยากาศดีร่มรื่น ส่วนคนที่มาจาก ทางตัวเมืองตราดก็อยู่ขวามือนะนี่ผมให้ดูบรรยากาศนี่ ที่ถ่ายรูปสวย สำหรับคนที่อยากถ่ายรูปผมแนะนำเลยนี่ ข้างหลังผมก็จะเป็นคาเฟ่ลองมานะครับ ตราดลำพูลายริเวอร์ไซด์